อยู่ในเรื่องของการแยกตัวประกอบก็คือโดยการแยกเป็น2วงเล็บเหมือนเดิมเนาะข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 จากครั้งที่แล้วเราจบไว้ที่ข้อ 5 ใช่ไหมคะอ่ะเราก็มาทำเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน อันแรกก็คือแยกเป็น2วงเล็บก่อนเนาะ อ่ะทีเนี้ย นักเรียนเจออะไรคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเครื่องหมายตรงนี้ผิดอ่ะทีนี้นักเรียนเจออะไรคะ นักเรียนเจอเครื่องหมายเป็น บวกกับเป็น ลบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอบวกลบก็คือเขียนเครื่องหมายเหมือนเดิม เพราะว่าบวกมันอยู่ด้านหน้าถูกปะนักเรียนก็เขียนบวกลบ x กำลังสองแยกเป็น x x นักเรียนก็มาคิดอะไรคูณกันได้ 18 มีโอกาสบวกลบกันได้ 7 นักเรียนบอกว่า6คูณ3 6คูณ3ครูถามว่า6คูณ3ได้ 18 จริงไหม ได้ 18 จริง แต่ 6 กับ 3 เมื่อบวกลบกันแล้วมีโอกาสเป็น 7 ไหมคะ ไม่มี ถูกปะเพราะฉะนั้นใช้ได้ไหม6กับ 3 ไม่ได้ เปลี่ยนคู่ใหม่ค่ะ เอาคู่ไหนดีคะ เป็น9คูณ2อ่ะ9คูณ2ได้เท่าไหร่คะ 18 และ 9 กับ 2 มีโอกาสเป็น 7 ไหม มี ทีเนี้ยเราจะเอา 9 กับ 2 ไปใส่วงเล็บไหน เรามาดูตรงที่พจน์กลาง ถ้าพจน์กลางของเราเป็นบวก ให้เอาเลขมากไว้ที่บวก เอาเลขน้อยไว้ที่ลบ โอเคนะ ถ้าสมมติพจน์กลางของครูติดลบแบบเนี้ย และครูต้องการให้มันติดลบ แปลว่าครูต้องเอาเลขมากไปไว้ที่ลบ เอาเลขน้อยไปไว้ที่บวก โอเคนะคะ แต่ทีเนี้ยพจน์กลางของเราเป็นอะไร เป็นบวก เราก็ต้องเอาเลขมากไว้ที่บวก เอาเลขน้อยไว้ที่ลบ จากนั้นให้นักเรียนทำไมคะ เช็ค จากนั้นให้นักเรียนเช็คตัวร่วมเนาะ ใกล้คูณใกล้ ได้ 9x ไกลคูณไกลลบ2คูณ x ได้ลบ 2x จับ2ตัวบวกกัน ทีนี้เครื่องหมายต่างให้เอาตัวเลขไปลบ9ลบ2ได้ 7x ติดลบไหมคะ ไม่ติดลบเพราะว่า9มากกว่า9เป็นบวก อันนี้ก็ 7x อันนี้ก็ 7x เพราะฉะนั้นตรงไหมคะ ตรงแปลว่าเราแยกตัวประกอบได้ถูกยังถูกแล้ว แปลว่าข้อที่ 6 แยกตัวประกอบได้ x บวก9คูณกับ x ลบ2อ่ะ ต่อมาข้อต่อมา ขั้นตอนแรกก็คือแยกเป็น2วงเล็บ ทีนี้นักเรียนเจออะไร เจอบวกกับนักเรียนเจออะไร เจอลบ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายอะไรคะ ก็เขียนบวกลบเหมือนเดิมถูกปะ x กำลังสองแยกเป็น x x ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาหาว่า อะไรคูณกันได้ 90 หน้า x คือเลขอะไร เลข 1 เนาะ อะไรคูณกันได้ 90 บวกลบกันแล้วมีโอกาสเป็น 1 นักเรียนบอกครูว่า 10 คูณ 9 10 คูณ 9 ได้ 90 ทีเนี้ย 10 กับ 9 มีโอกาสเป็น 1 ไหม มีถูกปะเมื่อมันลบกันมันได้ 1 ถูกไหมคะ ทีเนี้ยเราจะเอา 10 กับ 9 อ่ะ ไปวางไว้ตรงไหนเท่านั้นเอง ก็มาดูที่พจน์กลาง เราต้องการให้มันเป็นบวก 1x เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 10 ไปวางไว้ที่บวกถูกไหมคะ เอา 9 ไปวางไว้ที่ลบอ่ะ จากนั้นลองเช็คพจน์กลางดู แป๊บนึงนะคะ อ่ะ ลองเช็คพจน์กลางดู ใกล้คูณใกล้ได้ 10 คูณ x ได้ 10x ไกลคูณไกลได้ลบ9คูณ x ได้ลบ 9x จับ 2 ตัวมาทำไมกันคะ บวกกัน เครื่องหมายต่างถูกไหม อันนี้บวก อันนี้ลบ เอาตัวเลขไปลบ 10 ลบ 9 ได้ 1x เพราะฉะนั้นได้ 1x ติดลบไหมคะ ไม่ติดเพราะว่า 10 มากกว่า ถูกปะและ 10 เป็นบวก คำตอบคือเป็น 1x อันนี้ก็ 1x อันนี้ก็ 1x เท่ากันไหมคะ เท่า แปลว่าเราแยกตัวประกอบถูกแล้ว เพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบได้ละ x บวก 10 คูณกับ x ลบ 9 ต่อมาข้อที่ 10 ข้อที่ 10 นักเรียนเห็นอะไรคะ นักเรียนเห็น ลบกับเห็นบวกถูกปะ เมื่อลบมันอยู่ด้านหน้าอ่ะ แยกเป็น2วงเล็บก่อน อ่ะ แยกเป็น2วงเล็บ เมื่อเจอลบกับบวกก็เปลี่ยนเป็นลบลบ เพราะว่าลบอยู่ด้านเนาะ เครื่องหมายตัวหลังก็ต้องเปลี่ยน x กำลังสองใส่ x x เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องคิดอะไรคูณกันได้ 24 บวกลบกันมีโอกาสเป็น 10 8 3 ได้ไหม 8 คูณ 3 ได้ 24 แต่ 8 กับ 3 มีโอกาสเป็น 10 ไหม ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นใช้อะไรดีคะ 6 4 อ่ะ 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 และ 6 กับ 4 มีโอกาสเป็น 10 ไหม มี เพราะฉะนั้นครูจะเอา 6 กับเอา 4 ไปใส่ตรงไหนก็ได้ เพราะว่าเครื่องหมายลบทั้งคู่ อ่ะ ลองเช็คพจน์กลาง พจน์กลางของเราต้องได้ติดลบถูกปะคะ ก็ต้องเป็นลบ 10x ถ้าหนูเช็คตรงนี้แล้วพจน์กลางหนูเช็คแล้วมันไม่ตรงกันแปลว่าหนูทำไม่ถูกเนาะ อ่ะ เช็คพจน์กลางดูใกล้คูณใกล้ได้ลบ 6x คูณ x ได้ลบ 6x 4 คูณลบ 4 ได้ลบ 4x จับ 2 ตัวทำไมกันคะ บวกกันเครื่องหมายเหมือน เอาตัวเลขไปบวกติดลบเหมือนเดิมก็ได้ลบ 10x ตรงไหมคะ ตรงแปลว่าเราแยกตัวประกอบถูกแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ x ลบ 6 คูณกับ x ลบ 4 มันเหลือข้อ 7 กับข้อ 9 ให้หนูทำเองนะคะ ลองฝึกทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ของครูเหมือนเดิม